สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาทำเมนูกุ้งผัดซอสพริกอ่าซึ่งของที่เราจะเตรียมไว้ก็มี กุ้งสดครับผม กระเทียม ผักชี เครื่องปรุงต่างๆ เช่นพริกไทยเม็ด เกลือ ซอสพริก ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพืช อ่าวันนี้เรามาเริ่มกันได้เลย ต้องทำไงต่อวะทีเนี้ย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย
อีกหน่อยก็ได้ค่ะพี่ใหม่อีกหน่อย
ใส่น้ำมันเพิ่มไปอีกนิดนึง
โอเคค่ะ
รอจนน้ำมันร้อนนะครับ
ใช้ไฟกลางๆ
แล้วก็เอากระเทียมสับลงไปผัด
ใช้ไฟกลางๆ ปกติผมแนะนำให้ใช้ไฟกลางๆนะ แต่ว่า ไอเตาบ้านผมมันมันมันเบาไม่ได้ หัวนี้มันเบาไม่ได้ แล้วต่อไปเราก็
ใส่กระเทียม
กระเทียมสับค่ะ
ใส่กระเทียมสับลงไป
กระทะยังไม่ร้อนเลย
อ้าว ไม่เป็นไร ไฟเราแรง เสียดายนะครับทำมาใส่ให้หมด เออว่ะ ไม่มีเสียงจี่เลยกระทะยังไม่ร้อน นี่ไม่ใช่กระทะทำได้จริงป่ะเนี่ย
ได้ค่ะได้
ได้
อันนี้มันร้อนยากไงมันเนี่ย
แต่เวลาผัดมันเห็นของไง
อืม
อืม
กระทะมันแบน
ไม่เป็นไร
กระทะผมร้อนยากนิดนึง รอสักครู่
A few moments later.
โอเค มีกลิ่นขึ้นมาแล้วนะครับ
ให้มันเหลืองก่อน โอ้ยเรามีเสียงช้า
เดี๋ยวเราจะคั่วเราจะผัดกันจนกระเทียมมันออกสีเหลืองนิดนึงนะครับผมแล้วเราจะเริ่มใส่กุ้ง กุ้งนี้แนะนำเป็นกุ้งที่ผ่าหลังถอดหัวแล้วก็แกะเปลือกเรียบร้อย
มันไม่เหลือสักทีวะ มันมันมันไม่ค่อยเหลืองเลยอะไม่ได้เหมือนไอ้กระทะเมื่อกี้เลยนะแต่หอมแล้วอะ ไม่ไม่ไม่ตั้งตอนเลยตั้งเขียงตั้งเขียงตั้งตอนเลย โอเคครับ
พอกระเทียมเข้าที่แล้วผมก็จะใส่ซอสพริก ซอสพริกนะครับ
ใช่เหรอวะ
ใช่
โอ้
เนี่ยดูดิพี่ตามด้วยซอสพริก และพริกไทย
แล้วใส่กุ้งตอนไหนวะ
ใส่พริกเยอะไหมอ่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ไม่ตรงไหนวะ
ใส่ไปให้มันแบบเหมือนพอดีกับตัวกุ้งอะค่ะ
พอแล้วค่ะพี่ใหม่
ก็ได้ โอเคพอเราได้ซอสพริกเราก็คนนิดหน่อย
ใส่พริกไทยค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยลงไป
โอ้โห ตอนนี้ดีดมากแล้วครับนั้น
หรี่ไฟนิดนึงค่ะไฟแรงไฟแรง
น้องนั่นนะ ไฟหลีไม่ได้ครับผม
เอา
อ่าเอาใส่พริกไทยต่อ
เอามันหรี่ไม่ได้แล้วเหรอ
นานาหลบลูก
จบนะ
แล้วก็ใส่พริกไทย
ประเด็นแล้ว
พริกไทยลายอะไรต่อ
พริกไทยแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึง
โอ้ยเฮียกระเด็น
เติมน้ำเปล่าค่ะเติมน้ำเปล่า
กระเด็นใส่กูเนี่ย
น้ำเปล่าอยู่ไหนเอ่ย เราก็ใส่น้ำเปล่าต่อ
นิดเดียวนะคะ
เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ
นิดนึงค่ะไม่ให้ข้น
ไม่ค่อยเลย พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
พอค่ะ แล้วก็ผัก
บุ๋ม
คนไปค่ะคนไป
เอาผัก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 
โอ้ยค่ะ
พ่อลองใส่ผ้ากันเปื้อนสิ
เนี่ยใส่กุ้งได้แล้วแต่กุ้งไม่สุก
ลืมอีกแล้ว
ใส่กุ้งค่ะพี่หน่อย
แล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปได้เลยครับ
ไฟหลีไม่ได้จริง
กุ้งสุกหน่อยเดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาค่ะน้ำมันหอยเกลือนิดหน่อย น้ำตาลไม่มีป่ะ
มามาแล้ววันมันเข้ามาในนี้ได้ไงเดี๋ยวพ่อเฮ้ยไปเลย เดี๋ยวมา ไปดีกว่า
เออหอมว่ะ
รสชาติใครชอบอะไรแบบไหนก็ใส่ซอสเพิ่มเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะปรุงกันทีหลังอีกทีหนึ่งโอเคพอกุ้งเริ่มเข้าที่นะครับผมเราจะเริ่มปรุงรสกันด้วย น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาลเกลือ ใส่นิดหน่อยพอแล้วก็ซอสหอยนางรม ตามความชอบใจเลยนะครับ ไปก่อน ไปก่อน แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ
โอเคต่อไปผมจะชิมมันนะครับ
พริกไทยใส่ไปใส่ไปแล้วเมื่อกี้
หืม
ใส่นั่นแหละตามที่เขียนมาตามที่พิมพ์มา
โอ้โอเคเลยเปรี้ยวใช้ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟได้เลย
แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะครับเพื่อความสวยงามแต่บ้านผมเน้นตักออกอย่างเดียว โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมตอนนี้เรียบร้อยแล้วผมก็เรียกแฟนผมมาเป็นหนูทดลองแล้วนะว่า เมนูนี้จะอร่อยหรือเปล่าสำหรับเมนูกุ้งผัดซอสพริกทำง่ายๆกันที่บ้านอ้าวลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันจะฉัน
อืมอร่อยค่ะ
ฉันจะฉันจะ
อ้าวต่อไปลูกสาวกินด้วย
ฉันจะ
เอากัดฮะ อร่อยลูก
ใส่นิดนึง
<laughs> โอเคผมใส่พริกไทยไปนิดนึงพอดีลูกสาวไม่ค่อยชอบเผ็ดนะครับ ทุกคนเอาไปลองทำกันได้ อร่อยมากๆเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย